ผลลัพธ์ที่เรามีเนี่ยนะมาจาก mindset ของเราเป็นผลมาจาก mindset หรือว่าแนวคิดของเรา แนวคิดของเรานั่นแหละเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ของเราคุณเคยได้ยินอันนี้ป่ะสามล้อถูกหวยหรือว่าคนที่ถูกหวยอะ ได้เงินมา 30-40 ล้านเยอะมากเลย เสร็จแล้วพอเวลาผ่านไป ไม่ถึงปีเงินหมดเคยเห็นป่ะแปลว่าอะไรเขาก็กลับมาสู่ ระดับของการครอบครองผลลัพธ์ที่ mindset เขาเอื้ออำนวยไง วันนี้น้องๆมาเนี่ยมาทำอะไรรู้ไหม ขยาย mindset คุณได้รู้ในสิ่งที่ คนที่เขาร่ำรวยก็รู้กัน ขยาย mindset ถ้าคุณอยากมีผลลัพธ์ใหญ่ คุณไม่ต้องวิ่งไปหาผลลัพธ์คุณขยาย mindset เราต้องแก้ไขในสิ่งที่มองไม่เห็นเหมือนเราปลูกต้นแอปเปิลน่ะ อันนี้เป็นความเปรียบของ T. Harv Eker นะ T. Harv Eker ว่าถ้าวันนี้เราปลูกต้นแอปเปิลเราอยากให้ผลแอปเปิลเนี่ยมันดกแต่เราก็ไปมัวอยู่นั่นน่ะจะทำไงให้ลูกมันดกไปจ้องที่ผลลัพธ์ อันนั้นไม่ใช่เราต้องไปแก้ในสิ่งที่มองไม่เห็นแก้ตรงไหนครับ ใต้ดินไง แก้ที่รากแก้วใช่ไหมแก้ที่เมล็ดพันธุ์ใช่ไหม มันถึงจะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้คนเราการที่เราจะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ก็คือแก้ที่ mindset หรือว่าแนวความคิดเมื่อกี้บอกเคสยากของผมไม่มีเคสยากผมคิดว่าทุกเคสเหมือนกันหมด อะไรคือยาก ทุกเคสก็เหมือนกันหมดอะ เคสอะไรอะครับเช่น เรามาแก้ดูดีไหม
เจอคน ต่อต้านนะคะคือแบบต้านต้านทุกอย่าง
ก็ต้าก็บอกเขาไปไงบอกไม่ประโยชน์หรอก ผมก็จะพูดเขางี้นะ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่ผมจะตอบเนี่ยผมอยากให้พวกคุณดู being ผมก่อน being แปลว่าการเป็น การเป็นเนี่ยคือการเป็นของผมโอเคปะ ที่ผมคุยกับคุณเนี่ยคือการเป็นของผมการเป็นของผมเกิดจาก mindset ของผม mindset ของผมส่งให้ผมเป็นแบบนี้ เวลาผมไปคุยกับคนเนี่ย ด้วยบุคลิกภาพแบบนี้ด้วยการพูดแบบนี้ ผมจะไม่ค่อยเจอต่อต้านหรอกเพราะว่าทันทีเขาบอกว่าเขาต่อต้านทุกอย่างผมก็จะบอกเขาว่าไม่ประโยชน์หรอก ถ้าเกิดว่าจะเอาความรู้สึกมาคุยกันอ่ะ มันพูดกันไม่จบแต่ถ้าเอาความจริงมาคุยกันถึงจบ ประกันชีวิตเนี่ยคุยไม่ได้อยู่2คน2ประเภท ไม่รู้ว่าพี่เป็นใน2ประเภทนี้หรือเปล่า1คือต่อต้านความจริง2ไม่มีความรักให้กับผู้ใดเลยแม้แต่ตัวเอง ของพี่อยู่ใน2ข้อนี้หรือเปล่าครับ ถ้าเขาตอบไม่รู้จะตอบยังไงเขาก็จนมุมมาแล้วไง ถ้าไม่ต่อต้านก็มีประโยชน์ พี่ไม่ต้องต่อต้านผมหรอกพี่ต่อต้านนู่นคนที่พี่รักนู่นไม่ได้ต่อต้านผม หน้าที่ของผมคือวันนี้มันทำยังไงก็ได้ให้พี่ปกป้องรายได้ของพี่กับคนที่พี่รักพี่ต่อต้านไม่ได้ต่อต้านผมนะพี่ต่อต้านลูกกับภรรยาพี่ไม่ใช่ผมพี่คิดดูดีๆผมเดินออกจากบ้านพี่ไป ผมไปหาอีก10เคส20เคสผมก็มีลูกค้าถูกป่ะ แต่วันนี้พี่ยังไม่มีความคุ้มครอง เพื่อนผมคนหนึ่ง ลูกค้าทำมาเมื่อวันศุกร์บอกว่าเดี๋ยววันจันทร์มาเก็บสตังค์เซ็นเอกสารเรียบร้อยไม่จ่ายสตังค์วันอาทิตย์สามีเขาโดนรถชนตาย ร้องไห้จะเป็นสายเลือดที่งานศพผมทำอะไรได้ไหมอะ ขึ้นอยู่กับพี่ เซ็นเนาะตรงนี้จบ สิ้นเรื่องสิ้นราว คนที่พี่รักจะได้ปลอดภัย ยื่นแอปปิดการขายเวลาตอบข้อโต้แย้งปั๊บต้องปิดการขายทันทีไง ในระบบ เหมือนกันปิดการขายโทษตอบข้อโต้แย้งต้อง ท่องให้แม่นเลยนะ ตอบข้อโต้แย้งแล้วต้องปิดการขายตอบข้อโต้แย้งแล้วต้อง ท่องไว้ ตอบข้อแย้งปิดการขายเป็นระบบไง systematic ไง จะยากเลยทำตามระบบมาธุรกิจมันมี manual เวลาคุณเข้ามาเนี่ยคุณไม่ได้สเปะสปะนะ ไม่ใช่เดินชนปุ้งปังไม่ใช่นะที่นี่เขามีระบบเขามี manual ก็คู่มือ อย่างเวลา